ทางออกบ้าง บางพื้นที่ก็ยังไม่มีทางออก แต่อันเนี้ยมันอาจจะมี ประเด็นใหม่หรือว่าประเด็นปัญหาพื้นที่ใหม่เกิดขึ้นมาอีกก็อย่างที่คุณการบอก
อืม
ผมถามนิดนึงแล้วอย่างประเด็นเนี้ยคุณแบงก์กับคุณการได้ถามเขาไหมตอนที่
ว่าทางถามทางว่าไปแล้วล่ะ คือพูดง่ายๆผมว่า คือมันไม่ได้คือบอกงี้ คนกลุ่มนี้เราเข้าใจนะ ถ้าเราใช้เลนส์กฎหมายอ่ะคือต้องบอกว่าไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ แต่เข้าไปบุกรุกที่ของของของการรถไฟเนาะนะครับ แต่พอดีเนี่ยคุณก็ต้องมามามองอีกมุมหนึ่งว่าโอเคหนึ่งเลยคือคุณปล่อยเขาอยู่มาตั้งสามสิบสี่สิบปี คุณก็ไม่ได้ไปทวงสิทธิ์อะไร บางทีบางคนห้าสิบปีแล้วด้วยซ้ำแต่ถึงเวลาพอคุณอยากได้ที่ปุ๊บอะคือถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไปบอกเขาแต่แรกเนาะปิดกั้นห่วงกั้นตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะมีปัญหา แต่พอมันอยู่มานานขึ้นมาก็อยู่เป็น generation คุณพ่อคุณแม่อยู่มาตั้งนานแล้วอยู่พื้นที่นี้มีความผูกพันกับพื้นที่อ่าแล้วถึงเวลาหนึ่งก็บีบให้บอกว่าออกไปซะ
อืม
โดยที่ว่าโอเคแล้วก็ไปออกเช่นไปเข้าโครงการบ้านมั่นคงอะไรพวกนี้เนาะซึ่งบ้านมั่นคงบ้านมั่นคงเนี่ยปัญหามันก็มีอยู่ที่ว่าคือบางอันน่ะกลายเป็นว่าอ่ะถ้าผมพูดง่ายๆคือ พอจะทำโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยขอแป๊บเดียวหาที่ให้ได้เลย จะมาทำโครงการเลย แต่คนบางกลุ่มเนี่ยที่เขาสู้กันบอกว่าขอเศษที่การรถไฟมาสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
อืม
ไม่ได้เยอะมากครึ่งไร่หนึ่งไร่สองไร่อะไรก็ว่ากันมาใช่ไหมฮะเพื่อที่มาสร้างบ้านของตัวเองอยู่กัน
อืม
อะไรเงี้ยเข้าโครงการบ้านบ้านมั่นคงก็คือจัดสรรบ้านให้เรียบร้อยสวยงามอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่ไม่สามารถที่จะถูกจัดเป็น priority ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยเขาผ่อนกันแค่เดือนละ
อืม
สองพันห้าร้อย ผ่อนไม่ไหวแล้วนะ default เต็มเลย
อืม อืม
ผ่อนไม่ไหว สองพันห้าร้อย ถ้าบ้านเพื่อคนไทย สี่พัน เริ่มต้นนะ แต่ของจริงๆอาจจะไปสัก ห้าหกพัน อะไรมาเนี้ยคือไม่มีทางที่จะคนจนเหล่านี้จะเข้าไป ไปมีบ้านได้
มันไม่ใช่ตลาดเขาถูกไหม
มันไม่ใช่ตลาดเขา แล้วก็ผมก็เลยก่อนบอกว่า อ๋อ นโยบายบ้านเพื่อคนไทยเนี่ย ไม่ใช่การทำบ้านเพื่อให้ผู้มีรายได้ น้อยจริง ๆ ไปอยู่ อืม
อืม
แต่มันอาจจะไปตอบโจทย์ใน sector อื่นหรือเช่น sector อ่า first jobber คนทำงานอะไร จริงๆ first jobber อาจจะผ่อนไม่ไหวด้วย
เออกำลังจะคิดอยู่เหมือนกันว่าจริงๆไม่ไหวนะ
อ้าว ผมคิดว่าอาจจะเป็นเป็นชนชั้นชั้นชั้นกลางอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่ายังไม่ได้ชนชั้นกลางหรอกคือชนชั้นทำงานที่อาจจะ stable ในระดับหนึ่งแล้ว
คุณคิดว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
ต้องมีอย่างต่ำสักสองหมื่นห้าสามหมื่นขึ้นไปอ่ะสองหมื่นห้าก็
ซึ่งไม่ใช่ first jobber แน่ๆ
ไม่ใช่ first jobber first jobber หมื่นห้าหมื่นแปด
เออ
ใช่
ซึ่งก็คือต้องเป็น range ประมาณคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว
สี่ห้าปีหรือว่าเก่งในระดับหนึ่งตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ใช่
อืม
average ของของคนกรุงเทพหรือน้องๆจบใหม่
อืม
คือน้องๆจบใหม่กินเฉยๆก็หมื่นหนึ่งแล้วค่าเดินทางก็อีกห้าหกพันแล้วอะ
อืม
ถูกไหมฮะบางทีอาจต้องส่งส่งให้คุณพ่อคุณแม่จ่ายหนี้กยศ
อืม
แล้วก็จะเหลือตังค์ได้ไงอีกหกพันเพื่อจะไป cover ตรงเนี้ยมันต้องเงินเดือนอย่างต่ำมีสักสองหมื่นห้าถึงจะแบบ
อืม
มัน viable จริงๆที่จะไปต่อได้
คุณคุณซีโร่วันเขาถามว่ายังไม่ get ประเด็นนี้นั่นก็ยกให้พื้นที่คนที่บุกรุกคือผมผมไม่ได้มองในเชิงนะคือคือผมด้วยความที่ผมไปถ่ายมาบ่อยเนอะตอนแรกก็มันก็จะเป็นแว่นนั้นเนอะถ้าถ้าคือถ้ามันเป็นพื้นที่เอกชนน่ะ
ใช่ ใช่
ผมเข้าใจนะสมมติถ้าผมเป็นเจ้าของพื้นที่แบบที่มันไม่ใช่เป็น
ใช่
ไม่ไม่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณที่คุณแบบลงทุนมาผมเข้าใจในมุมนั้นด้วยแต่พอเวลาถ้ามันเป็นพื้นที่ที่ รัฐอ่ะเป็นเจ้าของอ่ะมันมีมิติอื่นๆอ่ะความรู้สึกผมอ่ะคือจริงๆแล้วเพราะผมว่ารัฐเป็นเจ้าของการรถไฟมันคือหน่วยงานของรัฐถูกป่ะคือจริงๆกับพื้นที่มันก็เป็นเหมือนพื้นที่ประชาชนด้วยมันมีมันมีในมุมนั้นด้วยอย่างหนึ่งเนาะและอย่างหนึ่งคือ เรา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 กำลังจะหาทางออกร่วมกันเนาะว่า คือเข้าใจแหละที่คุณบอกว่าเอ้ยเอาออกไปเลยมันไม่ใช่ที่คุณอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราเราเราก็มองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ขับเคลื่อนสังคมนี้ในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะการที่ผลักเขาออกไปเลยดื้อๆโดยที่ไม่พยายามจะช่วยเหลือหรือหาทางออกกับเขาอะ มันมันถูกต้องแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากให้คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณเกิดในชุมชนแบบนั้นเนาะ แล้วคุณจะทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกจริงๆเว้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องมาคุยกันจริงๆแล้วแล้วฉันทามติร่วมของสังคมมันเป็นยังไงมันก็ต้องให้มันเป็นไปตามนั้นคืออย่างคุณ อย่างคุณการมาพูดเนาะแมงมาพูดอะผมก็เชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นบอกมิตินี้คือถูกเสมอไปแต่ผมรู้สึกว่ากระบวนการมันต้องมีก่อน นึกออกไหมอย่างน้อยมันต้องเรียกกันมาคุยกันว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงกันได้ถ้าสมมติเราจะทำโครงการนี้ต่อไปเนาะซึ่งการรถไฟเขาพูดกันตามตรงว่าหลายๆพื้นที่เขามีกระบวนการนี้แล้ว แต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วไงไอ้โครงการพวกนั้นแต่ไอ้โครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเห็นตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเขาได้มีการคิดเผื่อไว้หรือเปล่าว่าคนเหล่านี้ที่อยู่มาก่อนเนี่ยเราจะหา เขาเรียกอะไรพื้นที่การช่วยเหลือเขายังไงอะไรเงี้ยอย่างบางพื้นที่เขาก็เหมือนทำเป็นเหมือนพื้นที่แบบเช่าราคาถูกให้อะไรเงี้ยแบบปีละไม่กี่ร้อยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางพื้นที่ก็ก็ได้แต่บางพื้นที่มันก็ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีกระบวนการแต่ประเด็นนี้คือ ที่คุณถามเขาไปเนี่ยคือยังไม่มีใช่ไหมกระบวนการคิดเรื่องเหล่านี้
อย่างอย่างในเรื่องของการหาที่อยู่ให้ของของกลุ่มที่อยู่ในตรงพิการเนี่ยยังไม่มี
ครับ
คือต้องบอกงี้ถ้าเกิดคุณใช้เลนส์กฎหมายมามองอะไงมันก็ผิดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ผมเข้าใจแต่ทีนี้คุณต้องมองในในเชิงมิติอะถ้าเกิดมิติเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยคุณก็อย่าลืมว่าบางพื้นที่เนี่ยจริงๆเขาบุกเบิกมาก่อนทุกคนจนกระทั่งมันก็อาจจะเริ่มมีประชากรมีความหนาแน่นเริ่มมีความเจริญขึ้นมารัฐถึงเริ่มไปลงทุนตรงนั้นพอลงทุนตรงนั้นเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าที่ดินบริเวณนั้นเริ่มมีมูลค่ามากขึ้น
เออ อืม ถีบออกไปใช่ไหม
รัฐก็อยากได้ก็อยากได้คืนกลับมาอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจนะเรื่องประเด็นที่บอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องมิติบุกรุกและทีเนี้ยเหมือนกับว่าอ่ะคนคนทำผิดแล้วเราต้องไปสนับสนุนเพิ่มเติมให้หรอแต่ผมมองว่า
เออ
แล้วคุณจะปล่อยให้เขาไกลสุดท้ายแล้วว่ามันจะเกิดเป็นปัญหาสังคมมากกว่าเดิม
อืม
คือคุณต้องมองอย่างนี้ว่าคือรัฐแบบมีหน้าที่ address ทำไงก็ได้ให้ให้คนเหล่านี้เหมือนพูดง่ายคือเกิดเป็น safety net อย่างน้อยก็คือยังอยู่ได้ถ้าเกิดวันนี้คนกลุ่มนี้อยู่ไม่ได้
อืม
ค้ายาเสพติดในชุมชนแออัดเรามีเยอะมาก
อ่ามันมีปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาอีก
เป็น ก่ออาชญากรรมโจรกรรมต่างๆและมันไม่ได้แค่ในในพื้นที่ของเขาแล้วจบ
อืม
เขาก็จะลามไปพื้นที่อื่นๆเกิดขึ้นถูกไหมถ้าเกิดเขาไม่มีรายได้เขาก็ต้องไปหาช่องทางอื่นๆในการทำมาหากินโดยวิธีพิเศษเกิดขึ้นไปเดินยาเสพติดบ้างอะไรบ้างซึ่งมันก็มีอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็แน่นอนล่ะ ภาคเศรษฐกิจก็ทำไปแต่ในขณะเดียวกันน่ะการ address คนฐานรากก็ควรต้องเป็นเป้าหมายสำคัญของภาครัฐเหมือนกันแต่ถามว่าไม่ได้มีมุมไหนผิดนะคือมันมันมันมองได้ทั้งสองมุมจริงๆผมก็ถามกับตัวเองหลายครั้งว่าแล้วจะเอายังไงวะเนี่ยจะ
อืม อืมอืม เออใช่ใช่
เราเราเราจะมาแล้วเราเราต้องจะประเคนที่ให้เขาเหรอเอาเอ้ยแต่มันก็เป็นบุกรุกนะเอ้ยอย่างตัวผมเองอ่ะผมต้องซื้อโฉนดที่ดินเองถูกไหม
อืม เออ ใช่
อ่ะทุกแปลงผมก็ต้องซื้อถ้าผมอยากจะมีที่อยู่อาศัยอ่ะแต่คนกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ต้องซื้อนี่อ้าว
มันก็ไม่
แล้วทำไมเขาได้เปรียบอ้าวอ้าว
เออถ้าเขาเขามองกันในมุมนั้นเนี่ย
ทำไมเขาได้เปรียบอะไรเงี้ยคือมองยากมองยากจริงๆ
คือ